ผมมีเรื่องโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคืออะไรนะครับผมอืมเดี๋ยวขอสลับหน้าจอก่อนนะ ชัดเจนไหมครับ อืม เนี่ย ชัดเจนไหมครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่กกรการช่างนะครับผม โอเค เท้าความก่อนนะ ก็คือเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมานะฮะ คอมผมได้ไปทำการอัปเกรดขึ้นมาระดับหนึ่งนะฮะ แต่สิ่งที่มันกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของผมเลยก็คือการ์ดจอครับ การ์ดจอผมพังครับ ใช่ การ์ดจอพัง ก่อนที่ผมจะบอกว่าพังยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนฮะ ก็คือก่อนหน้านั้น ซี พี ยู และเมนบอร์ดของผม ผมใช้เป็น ไอ ห้า สี่สี่ศูนย์ศูนย์ ซึ่งเก่ามากนะครับผม ส่วนบอร์ดก็ เอ็ม เอส ไอ Gaming สาม และพอมาเดือนมกราผมได้มีโอกาสไปอัปเกรด ซี พี ยู และเมนบอร์ดใหม่ การ์ดจอของผมเนี่ยเป็นการ์ดจอตัวเก่า ซึ่งใช้งานมาเกือบ เจ็ด ปีแล้ว เพราะฉะนั้นผมเลยให้พี่เขาเปลี่ยนซิลิโคนให้ พอเปลี่ยนเสร็จเท่านั้นแหละกลับบ้านมาใช้งานไม่ถึง สามสิบ นาที เครื่องค้างครับ ซี พี ยู กับเมนบอร์ดที่ผมเปลี่ยนฮะอ่ะมาดูกัน ซี พี ยู ที่ผมอัปเกรดมาใหม่ก็จะเป็น ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ ไม่มีรหัสต่อท้ายนะผม เพราะว่าสามารถรัน Windows โดยที่ไม่มีการ์ดจอได้นะฮะ ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ หก core สิบสอง thread นะครับผม ส่วนเมนบอร์ดก็จะเป็น Gigabyte นะครับผม รหัสก็ บี หกหกศูนย์ เอ็ม นะฮะ อันนี้เลย ดี ดี อาร์ สี่ อยู่นะครับผม ผมใช้ สิบหก กิกนะ Memory สิบหก กิก อืม กลับมาเรื่องการ์ดจอแป๊บหนึ่งฮะ การ์ดจอที่พังใช่ครับผม มันก็คือการ์ดจอผลิตฮะ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มันได้จากผมไปแล้วนะครับผม ถึงจะบอกว่าจาก แต่ก็ยังไม่จากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะอะไรรู้ไหมนี่ครับ กลับมาคอมใหม่แป๊บหนึ่ง เพราะผมก็ยังใช้ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อยู่ คือทำไมผมถึงบอกว่าพัง พังนะที่นี้ที่ผมหมายถึงก็คือ ถ้าเราใช้การ์ดจอในการเล่นเกมหรือการประมวลผลเยอะๆ นานๆ ไม่เกิน สามสิบ นาทีฮะ ค้าง ทำอะไรไม่ได้เลย เล่นเกมไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้ ที่ใช้กราฟิกหนักๆทำไม่ได้เลยนะฮะ ผมสังหรณ์ใจว่า อันนี้ผมสันนิษฐานนะ ก็คือการระบายความร้อนมีปัญหา ตอนนี้นะฮะ ทิ้งลูกตัวเองก่อน ผมบอกเลยว่า ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นี่ เพียงพอสำหรับผมนะผม ผมไม่จำเป็นต้องเอา ไอ เจ็ด ไอ เก้า นะฮะ พอกลับมาดูคอมที่ผมเล่นเกมนะผม ใช่ ตอนเนี้ยไหนล่ะ ถอยออกมานิดนึง ตอนนี้นะครับผม ผมใช้โน้ตบุ๊กครับ เล่นเกมอยู่ เพราะว่าคอมทำอะไรไม่ได้ อันไหนๆก็แวะมาแล้ว บอกสเปคนิดนึงแล้วกัน โน้ตบุ๊กที่ผมใช้อยู่จะเป็น ASUS อาร์ โอ จี Strix สิบเจ็ด นะผม ส่วน ซี พี ยู ก็ตามนี้ฮะ ไอ เก้า ขอโทษที่มือสั่นนะถ่ายโทรศัพท์นะผม ไอ เก้า นะครับผม ห้าพัน ซีรีส์แรงกว่าคอมหลายเท่า แต่เสียเปรียบเรื่องการ์ดจอนิดหน่อย อย่าลืมว่าการ์ดจอโน้ตบุ๊กกับการ์ดจอคอม สเปคมันต่างกันคนละโยชน์ถึงแม้จะเป็น สาม ศูนย์ห้าศูนย์ Ti ของแล็ปท็อปกับ พี ซี นะ ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม ต่อไปครับเรามาเข้าประเด็นหลักดีกว่า ก็คือเมื่อมกราฮะผมได้สั่งการ์ดจอใหม่ไปหนึ่งตัวนะครับผม ซึ่งการ์ดจอนี้ขอบอกก่อนเลยนะฮะว่าผมสั่งมือสองมาใช้แบบรอเวลาก่อนนะผม เพราะว่าผมเล็ง สามศูนย์หกศูนย์ ไว้อยู่ ไม่จำเป็นต้องเอา สามศูนย์แปดศูนย์ หรอกแพงนะฮะ คุณเชื่อไหมครับว่าผมเกือบจะโดนโกง ผมรอของตั้งแต่สิ้นเดือนมกราจนถึงเมษาเนี่ยเกือบเท่าไหร่ล่ะ เกือบสามเดือนนะฮะ ใจหายนึกว่าของจะไม่มาแล้วนะครับผม ของที่ว่านี่ก็คือนี่อยู่ในกล่องนี้ครับ ให้เดาฮะคืออะไร ผมอะยังไม่ได้เปิดดูหรอก แต่น้องผมมาเปิดดูแล้ว เพราะว่าต้องยืนยันสินค้านะฮะ สิ่งที่ผมได้มานั่นก็คือใช่ครับผม การ์ดจอฮะ การ์ดจอตัวนี้ไม่ใช่ซีรีส์สามสิบนะ แต่ยังเป็นซีรีส์สิบอยู่ก็คือ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ แต่ดูจากสภาพนะฮะ เหมือนใหม่อยู่อะ อ่ะ พูดง่ายๆเลยแล้วกัน นี่ครับผม มันก็จะเป็นซีรีส์ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นะผม สี่จิกนะฮะ ซึ่งสั่งเป็นมือสองมาก็ตามสภาพนะครับผม เดี๋ยว tie-in อีกรอบนึงแล้วกันซึ่งการ์ดจอตัวนี้นะฮะรู้สึกว่าไม่มีต่อไฟเลี้ยงใช่ไหมใช่ครับผมการ์ดจอตัวนี้ไม่มีต่อไฟเลี้ยงนะ สามารถเสียบแล้วใช้ได้เลยโอเคครับผมนี่แหละคือการ์ดจอตัวที่มีปัญหาของผมนะฮะโลโก้ติดเหมือนเดิมนะผม GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ฮะอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเพราะพัดลมตัวนี้เสียครับผม <laughs> คือการ์ดจอตัวเนี้ยพัดลมเสียไปหนึ่งตัวก็คือห้าปีผ่านมานะฮะผมใช้แค่ตัวนี้เท่านั้นในการเป่าความร้อนออกโอเคครับผมเดี๋ยวขอถอดแป๊บนึงนะถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะการ์ดจอที่อยู่กับผมมาเกือบเจ็ดปีนะฮะได้เวลาปลดระวางมันแล้วนะผมซึ่งการ์ดจอตัวนี้นะฮะผมไม่ขายนะอืมบอกไว้ก่อนเลย <laughs> ผมจะเก็บเอาไว้นะผมซึ่งนี่ก็คือการ์ดจอที่ผมใส่มานะฮะส่วนอันเขียวๆที่คุณเห็นที่มันอยู่ใกล้กับการ์ดจอนะครับผมมันคือการ์ด Wi-Fi นะฮะซึ่งคอมเครื่องนี้ไม่มี Wi-Fi ฝังบอร์ดนะครับผมก็น่าเสียดายอยู่นะฮะโอเคเรามาลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับผมว่าจะติดหรือเปล่า <laughs> เสียวๆอยู่นะเนี่ยลืมบอกไปนะฮะคอมผมเนี่ยตอนแรกใช้ เอส เอส ดี อยู่นะผมเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมถอด เอส เอส ดี ไปใส่โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เอส เอส ดี ที่เขาให้มา ห้าร้อยกิกนะผมไม่เพียงพอฮะผมเลยถอดจากตัวนี้ หนึ่งเทไปใส่โน้ตบุ๊กและคอมตอนนี้ใช้ เอช ดี ในการรัน Windows นะผมเพราะฉะนั้นช้าแน่นอนครับผม <laughs> โอเคครับอย่างน้อยมันก็เปิดติดนะฮะถือว่าเปิดติดนะครับผมแต่ resolution เดี๋ยวผมต้องไปแก้สักนิดนึงก่อนนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมครับ Windows ผมกลับมาเต็มจอเรียบร้อยแล้วนะฮะลง Windows อะไรเรียบร้อยแล้วครับผมก็ถือว่าช่วงนี้ ผ่านครับ เปิดติดทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่าง แต่ยังไม่ได้ลองของนะฮะ แต่เผอิญว่าผมมีเรื่องโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคืออะไรนะครับผมอืมเดี๋ยวขอสลับหน้าจอก่อนนะ ก็อย่างที่ว่านะฮะ พอดีว่าผมไปเจอสิ่งที่น่าสนใจมานะผม ซึ่งผมเจอแจ็คพอต ก็ไม่เชิงว่าแจ็คพอตหรอก ผมก็เดาได้แล้วล่ะว่าทำไมมันถูกนะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่เสียใจนะครับผมที่ผมซื้อมา คำว่าแจ็คพอตของผมคืออะไรใช่ไหม เดี๋ยวผมพาไปดู คุณเห็นหรือยังฮะ อืม ผมว่าพวกคุณน่าจะเห็นแล้วล่ะนะ มาดูกันชัดๆนะครับผมว่าผมเจอแจ็คพอตอะไร ชัดเจนไหมครับ อืม เนี่ยชัดเจนไหมครับ <laughs> fake นะฮะ ใช่ การ์ดจอที่ผมได้มานี้ไม่ใช่ของแท้นะครับผม เป็นของก๊อปที่สั่งจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะ ซึ่งคุณก็รู้ว่าประเทศไหนที่ของก๊อปเยอะที่สุดนะฮะ เราจะไม่พูดถึงกันนะครับผม เราจะมาดูเรื่องรายละเอียดกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างในการ์ดจอตัวนี้ เดี๋ยวเราค่อยไป test กันทีหลังนะครับผม โอเค เริ่มจากอันแรกฮะ ซี พี ยู อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขา fake มาหรือเปล่า แต่ดูจากวงเล็บเนี่ยมันบอกว่า fake ก็คือ fake ใช่ fake จริงๆ ไอ้ที่เราจำเป็นที่จะต้องดูก็คือ Memory Thai นะครับผม ตรงนี้ Memory จะเป็น จี ดี อาร์ ห้า จะเรียกว่าดีก็ไม่ได้ เอาเป็นว่าผมเรียกว่าภาพรวมแล้วกันนะฮะ ก็คือ Memory เขาให้มาสี่ก็จริง แต่การใช้จริงนี่ไม่รู้นะผม ส่วนบัสก็ หนึ่งสองแปด หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ที ไอ ของแท้นะฮะ มันก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่งอันนี้ผมขอบอกเลยนะฮะว่าผมไม่เสียใจที่เป็นของปลอมนะครับผม เพราะว่าผมอะทำใจไปแล้วล่ะตั้งแต่ราคานะฮะ ซึ่งราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยก็คือที่ผมได้มานะคือ สามพัน บาทนะครับผม แน่นอนแหละผมคิดแหละ หนึ่ง ไม่ใช่ของมือหนึ่งแน่นอน สอง การที่ขายถูกแบบนี้แน่นอนว่าต้องมี something อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งใช่ครับผม ผมเจอแล้วฮะ นั่นก็คือสิ่งที่คุณเห็นนี่เอง หลังจากที่ผมไปลองทดสอบเกมมานะฮะ ผลสรุปว่าเล่นไม่ได้ครับ ใช่ฮะ เล่นไม่ได้ <laughs> ผมเดานะฮะว่ากราฟิกตัวนี้เขาถอดฟังก์ชันสักอย่างหนึ่งออกนะผมก็คือไม่สามารถรันเกมที่เป็น DirectX สิบเอ็ด ขึ้นไปได้ หรือไม่สามารถประมวลผลเกมใหม่ๆได้เลยนะครับผม อ่า ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้ผมเปิดนารากะใช่ไหม เข้าสู่หน้า intro แล้วก็ค้างไปเลย และเด้งออกนะฮะส่วนเกนชิน เดี๋ยวผมลองให้ดู เกมนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เกมอะไรที่มีโมเดล ทรี ดี และรันกราฟิกหนักๆ เราจะเล่นไม่ได้เลย เกนชินค้างอยู่หน้านี้และไม่ไปต่อเลยนะครับผม แล้วก็มืดเด้งครับ ใช่ฮะ ไปต่อไม่ได้ฮะเกมนี้ ต่อไปเรามาดูเกมที่เล่นได้บ้างนะฮะ เกมที่เล่นได้จะเป็นเกมแนว ทู ดี กราฟิกไม่หนักมากนะครับผม อันนี้เล่นได้อย่าง Battle Block เล่นได้ครับผม อ่า อันนี้เข้ามาเกมปกตินะฮะ กราฟิกลื่นไหลไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเกมนี้ใช้กราฟิกต่ำมากๆนะครับผม อ่ะ ต่อไปเกมในยุค เก้าสิบ กันบ้างนะผม ใช่ไหม สองห้าห้าศูนย์ นะผมอย่าง Assassin's Creed สอง นะ เกมนี้ก็เล่นได้นะครับผมเข้าได้ปกติ แต่เกมที่เป็นเจนใหม่ๆไม่สามารถเล่นได้เลย สังหรณ์ใจว่าผมจะต้องกลับไปใช้การ์ดจอเดิมแล้ว <laughs> มีการโหลดฉากนิดหน่อยนะฮะ อ่า เกม Assassin's Creed สอง สามารถเล่นได้ใน frame rate ที่ สามสิบ นะฮะ ถือว่าเล่นได้ ใช่ ต่อไปเป็นเกมที่ผมอยากจะลองดูแต่ยังไม่ได้ลองนะฮะ นั่นก็คือเกมที่อยู่กับช่องเรามานานมากเลยนะผม นั่นก็คือเกมวินฮะ แต่ก่อนหน้านั้นแน่นอนครับผมว่าต้องมุดก่อน คุณอาจจะไม่เห็นตอนที่หน้าโหลดหน้าอะไรพวกนี้นะฮะ กระพริบอีกแล้ว ในคลิปอาจจะไม่เห็นนะ แต่นอกเกมนี่นั่นไง ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด ตอนแรกนึกว่าไม่รอดนะฮะ เพราะว่ามันค้างบ่อยมากแต่ตอนนี้เข้าเกมได้นะครับผม โอเค อยู่หน้า Change Character แล้ว แต่ทีนี้เราจะเข้าไปดูว่ามันสามารถเล่นได้ไหมนะครับผม แต่ให้เดาก็น่าจะเล่นได้อยู่หรอกนะ <sighs> สรุปนะครับผม เล่นไม่ได้ฮะ เข้าไปปุ๊บเดินออก อินค้างเลย <laughs> การ์ดจอดี โอเคนะครับผม สรุปเลยนะฮะว่าการ์ดจอในราคา สามพัน บาทเนี่ย ดีสำหรับคนที่เอามาใช้เปิดดู YouTube ทำงานเล็กๆน้อยๆ ดูหนังฟังเพลง เล่นเกมแบบเบาๆได้นะครับผม แต่ไม่สามารถเล่นเกมที่ระดับ Triple A หรืออย่าว่า Triple A เลยขนาดเกมระดับ A ยังเล่นไม่ได้เลยนะฮะ ส่วนผมที่ซื้อการ์ดจอตัวนี้มาลองนะฮะ ก็ผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าทำไมราคามันต่ำนะฮะ ผมทำใจไว้แล้ว และก็สิ่งที่ได้มาก็เรียกว่าผิดหวังอยู่นิดหน่อยนะครับผม แต่มันสามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเล็กๆได้นะฮะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ